สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะ อ่ะ วันนี้ผมก็จะมาสอน ทำทัพ เครื่องบินเนาะ อ่าทัพอากาศแล้วกันเรียกภาพรวมดีกว่าเนาะทัพอากาศแล้วกันเนาะ ก็วันนี้ก็เริ่มจากอ่าเฮลิคอปเตอร์ก่อนแล้วกันเนาะ เฮลิคอปเตอร์เนาะก็เป็นสายกายภาพเนาะสำหรับเฮลิคอปเตอร์เนาะ เป็นสายกายภาพเต็มตัวเลยก็คือ เอ ที เค อ่า สองจุดสอง เนาะเยอะสุดเลย ถ้าเกิดว่าเราอยากให้เฮลิคอปเตอร์เรายิงแรงๆเนาะเราก็ใส่เป็นตัวกายภาพเข้าไปเนาะอย่างเช่นมู่หลานนี่ก็ได้ มู่หลานนี่ก็กายภาพเยอะเนาะ แล้วก็ skill ที่ขาดไม่ได้เนาะสำหรับเฮลิคอปเตอร์เลยก็คือ ระเบิดเวหาเนาะ ระเบิดเวหาเนี่ยเมื่อแม่ทัพติดตั้ง unit ทางอากาศไว้เนาะจะเพิ่ม ดี เอ็ม จี เนาะจากการโจมเอ่อจากการระดมยิงเนาะ โจมอ่าระดมยิงทางอากาศของ unit ทางอากาศเนาะแล้วก็สิ่งปลูกสร้างที่ได้รับเนาะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะก็คือจะเพิ่ม ดี เอ็ม จี จากการระดมยิงนั่นแหละแล้วก็ทำลายสิ่งสิ่งปลูกสร้างเนาะ damage อ่า จากการที่เราเอาระเบิดไปทิ้งอะ ประมาณนี้สำหรับเฮลิคอปเตอร์เนาะพยายามใส่ตัว damage กายภาพเข้าไว้เนาะ จะทำให้ยิงแรงขึ้นเนาะแล้วก็ผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะเฮลิคอปเตอร์เนาะควรใส่แค่ตัวเดียวพอเนาะเนี่ยใส่ตัวเดียวพอ damage ไม่ต่างกันมากเนาะกับใส่สามตัว ใส่สามตัวกับใส่ตัวเดียว damage ไม่ต่างกันที่สิ่งที่ผมบอกก็คือ damage ไม่ต่างกันจริงๆนะ อ่ะผมค้าเข้าไปดูเนาะ อ่านี่ ถือว่าอ่าไม่ใช่นี่หว่า อ่าอยู่ไหนนะ damage มันต่างกันนิดๆหน่อยๆเนาะถ้าเกิดใส่สามทับกับอ่าใส่ทับเดียวเนาะ ไปไหนละ น่าจะต้องดูอันนี้นี่ อ่านี่นี่ก็ได้ อ่ะนี่ อันนี้ทหารเต็มอ่ะไม่น่าเต็มนะ อ่านี่ นี่เนาะ damage ที่ทำได้เนาะอ่าประมาณสองร้อยเจ็ดสิบเนาะ สองร้อยเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบคนเนาะที่ทำให้บาดเจ็บได้เนาะในยิงการยิงหนึ่งครั้งเนาะ อ่ะเราไปดูกันที่ผมโดนยิงเนาะ ซึ่งผมจะเคยโดนยิงที่แบบว่าเขาทับเต็มมาอยู่นะ อืม ไปไหนละ เอ่อหาก่อนนะ จำไม่ได้ละอันไหนก็ไม่รู้ อืมอันไหนนะ แป๊บนะหาก่อน เออช่างมันเถอะ damage มันประมาณนี้แหละ damage มันประมาณสามร้อยสี่ร้อยนี่แหละมันไม่เกินกันกว่านี้หรอก สำหรับใส่อ่าสามตัวหรือว่าหนึ่งตัวเนาะ damage ไม่ต่างกันมากเนาะถ้าเกิดใส่เป็น damage กายภาพเนาะจะอ่า damage มันจะอยู่ที่อ่า สามร้อยกว่าเนาะจะยิงครั้งนึงอ่ะจะทหารเขาจะลดสามร้อยกว่าประมาณนี้แต่ถ้าใส่สามทับเนาะจะเพิ่มขึ้นมาหน่อยก็คือน่าจะประมาณสี่ร้อยเนาะสามร้อยกว่าสี่ร้อยเหมือนกันนี่แหละจะไม่แตกต่างกันมากแต่ข้อเสียคือถ้าคุณใส่สามทับคุณโดนยิงตกสามทับเนี่ยเอ่อสมมติว่าคุณใส่เป็นสาม สามตัวใช่ไหมเป็น เป็นเฮลิคอปเตอร์สามตัวเงี้ย ถ้าเกิดคุณโดนเครื่องบินอ่าขับไล่เขาอ่ายิงตกเนี่ยคุณก็เจ็บสาม สามอันเลยนะ อ่าผมก็เลยทำเอาใส่แค่ตัวเดียวเนาะ ต่อให้ใส่ตัวเดียว damage มันก็ไม่ต่างกันมากไงผมก็เลยเฉลี่ยเอาสมมุติว่าตัวนี้เจ็บใช่ไหมตัวนี้โดนชนเจ็บปุ๊บผมก็แค่เปลี่ยนอะ เปลี่ยนเอาฮีโร่ตัวอื่นมาใส่แล้วก็ใส่เฮลิคอปเตอร์ให้มันแล้วก็ให้มันบินไปต่อแค่ตัวเดียวเนาะแล้วก็ศัตรูก็ต่อให้สอยเราได้ใช่ไหมมันก็ไม่ได้ค่าหิ้วหารจากเราด้วย ประมาณนี้ แล้วก็ อ่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยถ้าคุณเล่นเล่นเล่นเหมือนผมนะใส่แค่ตัวเดียวนะสมมติทัพนี้ตกใช่ไหมผมก็แค่เปลี่ยนใหม่อย่างเงี้ยผมก็แค่เปลี่ยนเอาไอ้ชาเลอมานออกเนาะเนี่ยผมก็กดเอาชาเลอมานออกแล้วก็เอาตัวอื่นมาใส่แล้วก็เอาเฮลิคอปเตอร์มาใส่ ให้ตัวอื่นแล้วก็บินไปยิงมันต่อเนาะอย่างเงี้ยผมบอกเลยผมรำคาญมากนะถ้าทำแบบผมได้เนี่ย คุณจะเป็นแบบว่า <laughs> ตัวที่แบบว่าเขา อ่าศัตรูคือเกลียดคุณมากอะ ถ้าทำแบบนี้นะแต่ผมก็ไม่ค่อยนิยมไม่แนะนำให้ทำเนาะมันจะ อ่า ผมนี่ถึงกับโดนเขาทักมาด่าเลยนะ <laughs> อ่ะถ้าใครจะชอบเนาะแนวป่วนเนาะก็ชอบก็ลองทำดูเนาะ อย่างเงี้ยอ่าสมมติว่าผมโดนยิงอ่าผมตกใช่ไหมผมก็แค่กลับบ้านเนาะกลับบ้านแล้วผมก็เอาตัวเอาเพราะมันมันก็ไม่เสียอยู่ในมันเจ็บแค่ตัวเดียวอ่ะเรามีฮีโร่เยอะแยะใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนตัวอื่นใส่เฮลิคอปเตอร์แล้วก็บินไปยิงมันต่อนะ ผมก็ทำอย่างนี้แหละมันถึงกับว่าหัวร้อนกันเลยนะทักมาด่าผมหลายคนเลย โอเค ต่อไปเนาะ อ่า ทัพเครื่องบินเนาะเครื่องบินทิ้งระเบิดเนาะ อ่ะดูกันเนาะ อ่า อ้าว unit อยู่ไหน อันนี้เนาะ อ่าเครื่องบินทิ้งระเบิดเนาะ เครื่องบินทิ้งระเบิดอะมีอยู่สามรูปแบบเนาะไอ unit พื้นฐานเนี่ยเอาไว้ก่อนเลยเอาเอกลักษณ์เอาไว้ก่อนเนาะ อ่าหงขาวกับเลเว่นเนาะที่ผมแนะนำสองอันนี้เนาะอ่าหงขาวกับเลเว่นอ่าก็สามารถทำแบบเฮลิคอปเตอร์ได้เนาะก็คือใส่อ่าลำละตัวเนาะ แต่จริงๆอ่ะมันจะใส่ได้ลำละสองตัวเนาะ แล้วก็ใส่กับ unit พื้นฐานเข้ามาอีกเนาะ อ่ามันก็จะได้สามอ่าหนึ่งกองทัพใส่ได้สาม สามลำเนาะมันจะได้อยู่ประมาณ อ่าสองกองทัพเนาะเครื่องบินแต่แต่ damage มันก็แตกต่างกันอยู่นะ แตกต่างกันอ่าหลายร้อยอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคุณใส่แค่ทัพเดียวเนี่ย damage มันจะ ตกตกอยู่ประมาณสี่ร้อยป่ะสามร้อยสี่ร้อยเนาะอยู่ที่เลเวลของเราด้วยเนาะ อ่าแต่ถ้าคุณใส่สามทัพเนาะก็คือสมมุติว่าอย่างนี้เนาะคุณใส่หงขาวสองเนาะเพราะมันเป็น สามจุดห้า คุณเห็นไหมตรง C สามจุดห้า ถ้า สามจุดห้า เนี่ยมันจะใส่ได้แค่สอง สอง สองลำเนาะต่อหนึ่งกองทัพเนาะ คุณต้องใส่อ่าตรง ซี สาม นะเข้ามาเพิ่มเนาะมันจะได้เป็นสามลำต่อหนึ่งกองทัพเนาะคุณจะได้ทิ้งระเบิดแรงเนาะแต่มันจะแต่มันจะทำได้แค่สามกองทัพเนาะ เครื่องบินอะ สามกองบินเนาะทิ้งไอ้สามกองบินทิ้งระเบิดเนาะ ประมาณนี้ อ่าถ้าเป็นเครื่องบินอย่าพยายามใส่เป็นเหมือนอ่าที่ผมแนะนำไปตอนตอนต้นเนาะที่ใส่เฮลิคอปเตอร์แค่อันอันเดียวต่อหนึ่งกองทัพอะแล้วก็เอาตัวอื่นออกหมดอะเอออันนี้ต้องใส่ให้ครบนะมันจะได้ประมาณสามกองทัพเนาะจะทิ้งระเบิดแรงขึ้นเนาะ ดีกว่าใส่ลำละทับลำละทับเนาะ damage ไม่พอนะ อ่า ถ้าเป็นทิ้งถ้าเกิดจะใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดใส่คนเนาะ ก็คือพยายามใช้เป็นเลเว่นดีกว่าเลเว่นเนี่ยจะสร้าง damage ได้ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ที่สำคัญเนาะ สำหรับอ่าเครื่องบินทิ้งระเบิดเนาะก็คือ อ่า ตัวไหนนะอันนี้ก็ได้เนี่ยซาลาดาเนาะก็คือปิดล้อมเนาะ ปิดล้อมเนี่ยยิ่งอ่าค่าปิดล้อมเราสูงเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งทิ้งระเบิดแรงขึ้นนะสำหรับสิ่งก่อสร้างเนาะแต่สำหรับทิ้งระเบิดใส่คนเนาะยิ่งค่าอ่า damage กายภาพสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งทิ้งระเบิดแรงเท่านั้นเนาะ ประมาณนี้ จำไว้แค่นี้ก็พอเนาะ ทิ้งทิ้งระเบิดใส่กำแพงใส่บ้านคนหรือว่าใส่อะไรก็ตามเนาะสิ่งปลูกสร้างเนาะ อ่าพยายามเน้นปิดล้อมเยอะๆเข้าไว้เนาะ ถ้าอยากเน้นอยากเน้นทิ้งระเบิดใส่คนก็ทำ damage กายภาพเยอะๆอ่าประมาณนี้ แล้วก็อ่าพยายามหาตัวที่มีปิดล้อมเยอะๆนะ ส่วนใหญ่นะจะเป็นทหารราบกับทหารม้าเนี่ยจะปิดล้อมเยอะ ถ้าอยากให้เครื่องบินบินเร็วๆ ใส่เป็นทหารม้ากับหรือว่าทหารธนูเนาะจะบินเร็วเนาะ พยายามเนาะอย่างเช่นอย่างเงี้ยมันก็บินช้าเห็นไหม นี่ขนาดห้าดาวแดงนะปิดล้อมมันแค่ยี่สิบห้าเอง อืมส่วนใหญ่จะเป็นทหารพวกนี้มากกว่า ทหารม้าเนี่ยจะทิ้งระเบิดแรงเนาะ ต่อไปเนาะเครื่องบินเนาะ กับเฮลิคอปเตอร์เหมือนกันเนาะสิ่งที่ขาดไม่ได้เนาะก็คือนี่ สอง skill นี้นะ ถังสำรองเนาะกับอ่าระเบิดเวหาเนาะเมื่อแม่ทัพติดตั้ง unit ทางอากาศไว้แล้วจะเพิ่ม ดี เอ็ม จี จากการระดมยิงเนาะของของเฮลิคอปเตอร์อะแล้วก็เพิ่ม damage จากอ่าสิ่งปลูกสร้างเนาะที่เราไปทิ้งระเบิดอะบวกขึ้นมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ จะทำให้เราทิ้งระเบิดได้แรงขึ้นเนาะ ประมาณนี้สำหรับทัพเครื่องบิน อ่าทิ้งระเบิดเนาะ อ่ะต่อไปเป็นทัพของ อ่า ทัพเครื่องบินขับไล่เนาะ มา เรามาถึงเครื่องบินขับไล่กันละ ทัพเครื่องบินขับไล่เนี่ยก็จะมีอ่าเครื่องบินอยู่ทั้งหมดเนี่ยสี่ unit เนาะที่เขาชอบใช้กันเลยเป็นเครื่องเครื่องบินสกัดกั้นเนาะแล้วก็ Wind Spirit เนาะแล้วก็มายาพิฆาตเนาะแล้วก็เหยี่ยวเวหาเนาะ จำผมไว้เนาะว่า อ่าประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบเล่นเครื่องบินเนาะ เครื่องบินสกัดกั้นเนาะลำนี้มี skill ติดตัวพยายามอ่าน skill ติดตัวไว้นะเห็นไหม เพิ่มอ่า damage กายภาพเนาะยุทธวิธี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพิ่มอัตราการทำงานของยุทธวิธีของ skill กดใช้และ skill combo เนาะเห็นไหม เครื่องบินลำนี้มันเพิ่มอัตรากดใช้เนาะ skill ของกดใช้ให้มีโอกาสติดอ่าบ่อยขึ้นเนาะใน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ skill combo เนาะเหมาะกับพวก skill กดใช้ของสายกายภาพเนาะแล้วก็ skill combo ตัวนี้เนาะ อันต่อไปเนาะก็คือ มายาพิฆาตเนาะมายาพิฆาตเนี่ยเป็นการโจมตีอ่า กายภาพเนาะ แต่ว่า stack ที่สูงสุดของมันอ่ะก็คือ อ่าเวทเนาะ จะเป็น stack สูงสุดก็คือเวทแต่ว่าอ่า skill ประจำตัวของมายาพิฆาตเนี่ยจะเป็นการโจมตีกายภาพเนาะ แล้วก็เพิ่ม เอ จี ไอ เนาะ ก็คือเพิ่มเพิ่ม stack ให้เรานั่นแหละแล้วก็ ดี เอ็ม จี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะขึ้นอยู่กับเวทด้วย อืม แล้วก็อ่า passive ของมันเนาะก็คือมันมีอ่า ระบบล่องหนเนาะจะไม่โดนอ่า อะไรนะเครื่องยิงต่อต้านอากาศยานเนาะ สอยมันอะ ก็คือมีแค่มายาพิฆาตลำเดียวอะที่มี อ่าระบบล่องหนเนาะ เพราะงั้นแล้วเวลาคุณจะเอาเครื่องบินขับไล่เข้าไปกลางดงศัตรูเนี่ยคุณจำเป็นต้องใส่มายาพิฆาตเป็นแม่ทัพนะ ต่อไปเนาะ วิน Wind Spirit เนาะ ก็อ่า Wind Spirit เนี่ยก็ข้อดีอย่างเดียวเนาะก็คือเริ่มประเดิมเนาะก็คือจะทำให้ทัพที่เราใส่ Wind Spirit ไว้เนี่ยจะเป็นทัพแรกเนาะที่ตีส่วนใหญ่ ตัวที่ต้องใส่ Wind Spirit เนี่ยจะต้องเป็นตัว damage เนาะ damage เวทเนาะ จำเป็นนะตัวเนี้ย ตัวที่เป็นแม่ทัพอะ ไม่ควรใส่แม่ทัพนะคือความเนี้ย ไม่งั้นคุณอาจคุณจะโดนอ่า ไอ้ป้อมปืนสอยนะป้อมปืนต่อต้านอากาศยานสอยได้ ถ้าคุณจะใส่เป็นแม่ทัพเนี่ยใส่เป็นมายาพิฆาต เนาะ Wind Spirit เนาะเหมาะกับสายเวทเนาะ อย่างเช่นอย่างนี้อ่ะ ทำให้เห็นภาพดีกว่า สมมติว่าผม มู่หลานเนาะเป็นตัว damage ของผมใช่ไหม ผมก็จะใส่เป็น Wind Spirit เนาะเพื่อเริ่มประเดิมเนาะจะได้เริ่มตีก่อนจะได้มีอาจจะได้สร้าง damage หรือว่ามีสถานะต่างๆเข้ามาเนาะ ตัวต่อไปเนาะอ่ะราชินีดีโดเนาะผมก็อยากให้ทัพเครื่องบินผมนะเป็นทัพล่องหนด้วยเนาะผมก็จะใส่เป็นมายาพิฆาตเข้าไปเนาะให้มันล่องหนเนาะจากนั้นผมก็จะโยกอ่า ดีโดมาเป็นแม่ทัพเนาะเพื่อใช้เอฟเฟกต์ของ มายาพิฆาตเนาะจะได้เป็นกองทัพทั้งกองทัพจะได้ล่องล่องล่องหนเนาะ แล้วก็เวลาเริ่มโจมตีเนี่ยอ่ามู่หลานจะเป็นตัวเริ่มก่อนเนาะเพราะว่ามี skill ประเดิมเนาะเริ่มประเดิมเนาะของ Wind Spirit เนาะ อันนี้คือ ทัพกลางเนาะคือก็คือโยกทัพอะ ต่อไปตัวหน้าเนาะ ตัวหน้าเนี่ยเป็นตัวแท้งของเราเนาะ จำไว้ว่าอ่าตัวตัวหน้าจำเป็นต้องใส่เหยี่ยวเวหานะผมบอกไว้ก่อนนะ ไม่ว่าคุณจะเล่นอะไรก็ตามตัวหน้าต้องใส่ใส่เป็นเหยี่ยวเวหานะ เพราะว่าเหยี่ยวเวหาเนี่ยมันจะป้องกันมันเยอะเนาะเห็นไหมป้องกันบวกช่องสอง สองจุดสี่นะ แล้วก็ถึงแม้มันจะลดลดระยะลงมาหนึ่งช่องลด ดี เอ็ม จี ยู วี ซี ที่ได้รับเนาะเห็นไหม ก็คือ อ่าเครื่องบินเหยี่ยวเวหาเนี่ยเป็นเครื่องบินตัวแท้งเนาะประมาณนี้ดีกว่า อ่ะลอง ดูผมเป็นตัวอย่างก็ได้ เวลาคุณเล่นน่ะ ทัพเครื่องบินน่ะไม่จำเป็นต้องเอาตัว damage ไปเป็นตัวหลังนะ เอา เอา skill อันเนี้ยมายาพิฆาตเอาไว้ตัวหลังสุด เพื่อให้เครื่องบินเราล่องหนเนาะ ก็เอาแม่ทัพไว้ตรงกลางเนาะตัวทำ damage เนาะใส่เป็น Wind Spirit เนาะแต่ถ้าผมเล่นเป็นกายภาพของมู่หลานเนาะผมก็จะใส่เป็น อ่าเครื่องบินลำนี้อ่านี่เครื่องบินขับขับไล่สกัดกั้นเนาะเพราะว่าลำเนี้ยมันข้อดีคือมัน ช่วยเพิ่มอัตราเปิดทำงานของ skill เนาะ อ่า ประมาณนี้ พอเข้าใจกันไหม <laughs> คนพูดก็เริ่มงงละ โอเคสำหรับทัพเครื่องบินก็ประมาณนี้แหละสำหรับใครที่ อ่าชื่นชอบเนาะการเล่นทัพเครื่องบินในการสู้คนเนาะก็อย่าลืมเนาะถ้าเวลาไปเล่นเฮลิคอปเตอร์เนาะก็อย่าลืม skill นี้ด้วยเนาะ จะทำให้กองทัพคุณยิงแรงขึ้นเนาะ แล้วก็เวลาคุณไปทิ้งระเบิดคุณก็อย่าลืม skill นี้ด้วยเนาะทำให้กองทัพคุณบินเร็วเนาะ ประมาณนี้แหละสอง skill สำหรับสายอากาศเนาะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับผม ถ้าใครไม่เข้าใจยังไงเนาะก็พิมพ์ไว้ได้เนาะเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับผม